ถึงเพื่อนๆที่กำลังจะไปค่ะ รถไฟฟ้านะคะ มาจากสยามเข้าศาลาแดงค่ะ สถานีศาลาแดงค่ะ bye bye เพื่อนๆไปนะคะ ที่สีลมเอสแน่ KFC ชั้นล่าง สีลมเอสอ่านออกไหมคะ หมายถึงว่า ออกเสียงถูกไหมคะเนี่ย <laughs> Sky walk ศาลาแดงค่ะ ตอนนี้กำลังมีงานกาชาดผู้คนเยอะแยะมากเลย เนี่ยถือมือถือนะคะ สะพานมันสั่นนะคะ Sky walk กึ่ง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 เลย ใกล้ปีใหม่แล้วมีความสุขกันนะคะ